ว้าว สะดุ้งมากมาร้านนี้อะไรก็ยังไม่ตายเลยเอ่ยเอ่ยเอ่ย ถ้าพี่อมมาก็คือฉันร้องกรี๊ดเหรอ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีพิเศษเหลือหลาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินกับเต๋านะครับรายการที่พาทุกคนไปลุยกินร้านอาหารที่เขาบอกว่าเด็ดที่เขาบอกว่าดีทั่วราชอาณาจักรเลยครับแล้ววันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเรามาอยู่ร้านส้มตำที่มีคนบอกมาว่าแซ่บมากวันนี้นะมาคนเดียวไม่ชวนใครมาหรอกเพราะว่าอะไรมากินของแซ่บชวนใครมาก็แย่งกินป้าคนอ้วนก็ต้องมากินคนเดียวคือจริงๆร้านเนี่ยอีพี่อุ้ยอ่ะมันเป็นคนแนะนำมาบอกว่าต้องมากินร้านนี้เลยสำหรับอรัญตำสะดุ้งเขาบอกร้านนี้คิดดูแค่ชื่อก็คือสะดุ้งแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าครับว่าจะแซ่บจะนัวแค่ไหนอยากกินแล้วปะ
เดี๋ยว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 ก่อน
อ้าวมายังไงเนี่ย
อะไรคือกินคนเดียวใครเป็นคนแนะนำร้าน
พี่อุ้ยจ้า
จ้า
เอาโอเคข้างในมีอะไรกินไหนไปแนะนำสิ
ตามมาจ้า
สายแนะนำของเราเชิญจ้า ตอนนี้นะครับเมนูอาหารทั้งหมดก็มาอยู่บนโต๊ะของเราเรียบร้อยแล้ว
จ้า อีกสักทีหนึ่งสะดุ้ง
เยอะมากจริงๆ สะดุ้งตามสะดุ้งก็ต้องสะดุ้งนิดนึงใช่ไหม อู้แต่เมนูเขามีความหลากหลายแล้วก็น่ากินมากจริงๆ กลิ่นความแซ่บก็คือแบบโรยโปรยขึ้นมาเลยทันทีทันใดทันควัน
จ้า
ก็ต้องกินน้ำก่อนหนึ่งอุ้ยข้าวเหนียวแบบเป็นกระติบกระติบมีความแบบน่ารักนะก็คือต้องเซิร์ง กระติบแล้วนะหนึ่ง เมนูก็คือมีความหลากหลาย
เออ
มากจริงๆ อ่ะอันไหนที่แบบเธอคิดว่าแบบจะต้องแนะนำก่อนหนึ่ง
อย่างที่บอกไปนี่เลยจ้ะ ตำหอยแครงสตอตัวนี้จ้ะ
ไหน
นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะตำหอยแครงสตอนะจ๊ะสตอเน้นๆหอยแครงเน้นๆ
หอยแครงก็คือมีความจุกอยู่ในนั้นก็คือเยอะมากแล้วก็ปังไม่ไหว
จ้ะ
ก็คือต้องชิม
ชิมไปก่อน
โอ้ยทุกคนดูความหอยแครง กินหมดนี่เลยได้ปะ
กินได้ก็กิน
ก็เพราะว่าปากใหญ่อยู่
แล
นี่เลย้จ้ะ
วฉันก็จะชิมเล็กน้อย
แซ่บ นัวแล้วก็ถึงใจมากจริง ข้าวเหนียวคือต้องจุ่มคือจุ่มละหนึ่ง เมื่อกี้แบบลืมตักสตออ่ะ มันกินคู่กับสตอปะ
กินคู่กับสตอมัน ก็จะเข้ากัน
เอาสตอแอมต้องเอาสตอแอม
สตอแอมคืออะไร
แก้ม
ภาษาบ้านไหน
ก็คือต้องแอมนิดนึงนี่ ลูกอีสานนี่แท้ปะก็คือต้องปั้นข้าวเหนียวโจ๊กข้าวเหนียว
อืม
จำเบะจำเบะนั่นนะ นี่
อันนี้ล้างมือแล้วนะ
ตังแล้วเรียบร้อย
<laughs>
นัว
เกิดที่ไหนฮะกินข้าวเหนียวก็คือเป็นลูกอีสานหมด
ใช่
ถูก
และอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ต้มซุปเปอร์ไงจ๊ะอันนี้จ้ะ
อ๋อที่บอกว่าเป็นแบบว่าไก่แบบว่าต้มยำตีนไก่ต้มยำ
อ่ะดูจ้ะ ใช่เป็นเหมือนแบบต้มแซ่บ
อืม
อ่ะ
ขาไก่ก็คืออวบ อวบไม่ไหว
อืม ตำแล้วก็สะดุ้ง
เป็นไงมั่ง
ก็มี อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้ชอบแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากนะก็คือ
อ๋อ
ก็จะมีความเปรี้ยว ในความแบบเป็น ต้มแซ่บอยู่แต่ไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากจนถึงแบบว่า
อืม
กินไม่ได้อ่ะ
อืม ก็คือถ้า แห้งๆเหล้ามาเนี่ยก็คือ
เออได้
ได้
ได้
และนี่เลยก็คือสะดุดตาสะดุดใจสะดุดเอยมากก็คือนี่เลยจ้ะ
ลาบเป็ดจ้า
ลาบเป็ดจ้ะที่พี่อุ้ยบอกว่า ถ้าลาบเป็ดร้านไหนกินแล้วคาวเนี่ยหมายความว่าไง
ไม่ผ่านจ้ะ
ก็คือต้องปิดร้าน
ปิดร้านจ้ะ
เรามาชิมกัน โหชอบความแบบพริกทอดของเขาในนั้นน่ะ
อืม
ก็ต้องเอาพริกทอดด้วยหนึ่งนะจริงๆว้าว อืม อืมแต่ได้ถึงใจก็คือข้าวเหนียวต้องตามหนึ่ง
เพราะ
มันมีความแบบไม่ได้จัดมากแต่ว่า มันไม่คาวเลยอ่ะ ไม่เลยอ่ะ
หมูตกครกก็คือจะเป็นเนี่ยตัวนี้เป็นจากคอหมูย่างมาเนาะมาตำใส่กับ ข้าวโพด เนาะก็จะมีความแซ่บความนัวลองชิม ตัวนี้ไม่เคย ลองชิมก่อน อืม
ชอบความแบบว่าจุยซี่ของแบบ ข้าวโพดแล้วก็คอหมู
มันมีความหวานของข้าวโพดเข้ามา
ปัง อืม
คือถ้าเป็นตัวอ่ะเนี่ยแนะนำอันนี้ไปก่อน
อืม
อันนี้ไปด้วย คือไอตัวเนี้ยคอหมูย่างใช่ไหม คอหมูย่างก็จะคือมีความมันมีความฉ่ำนะกินกับตัวนี้ก็จะตัดเปรี้ยวๆเค็มๆใช่ไหม
อืม
เออถ้าเป็นหมูตกครกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆเพราะมันจะมีความหวานของข้าวโพดซึ่งมันก็ผสมผสานกันเข้ากันลงตัว
แต่ข้าวโพดก็คือไม่ได้เละเทะนะเคยไปกินข้าวโพดบางร้านนี่ก็คือแบบว่าเละเละมากเละแบบว่า
เป็นชิ้นมา
ไม่ได้ไม่ผ่าน
ก็คือเป็นตำข้าวโพดจริง
อืม
ตำแบบตำข้าวโพด
ตำจนแหลกอ่ะเคยเห็นไหมแหลกแบบว่าเม็ดข้าวโพดไม่มีการติดกันอยู่ในนั้นเลยอ่ะ คือ ตำข้าวโพดที่ถูกต้องนะข้าวโพดจะต้องเป็นแผงแบบนี้ทุกคนและอันนี้ก็คือตำอะไรเอ่ย มีความแบบว่าลาวๆอีสานอีสานมาก
ทำอะไร
ตำกุ้งสดนั่นเอง ดูตัวกุ้งจ้ะ นี่จ้าตัวกุ้งเนาะ ตำกุ้งสดเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าคู่ กับร้านอาหารอีสานร้านส้มตำ
เออ
มากๆ กุ้งไม่เละ แล้วกุ้งก็ไม่ได้เด้งฟอร์มาลีนอ่ะ <laughs> ถูกไหม กุ้งก็คือดี
กุ้งเด้งฟอร์มาลีนเป็นไง
เคยเห็นไหมกุ้งบางร้านที่แบบมันกินมันจะเด้งมากเด้งผิดปกติเด้งเหมือนแบบแช่ฟอร์มาลีนแต่นี่ก็คือไม่
เหรอ ที่เด้งเยอะๆนี่ก็คือเป็นจากฟอร์มาลีน
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
ตำสะดุ้ง
<laughs> และนี่อีกเมนูหนึ่งที่แบบอยากกินมากก็คือรอคอยมาก เหล่ารวมทะเล
เออ
นี่ใหญ่ size big big ขนาดนี้ราคา
150 บาท
ถูกมากหากินไหนเต็มกระเฉดเต็มไม่เต็มกระเฉดวะเต็มกระจาดขนาดนี้150 บาทแล้วดูเนื้อปู ดูตัวปู
ด้วยความที่เป็นของทะเลอ่ะมันก็ควรจะแพงกว่านี้
ที่สุด
เออ
ที่สุด
อ่ะกินกุ้งแล้วกัน
ต้องลอง
เพราะว่า ฉันไม่กินปูม้า
มันดีมาก มันดีมากเลย
อ่ะเห็นเธอใช้มือฉันก็อยากจะใช้มือบ้าง
ลอง ต้องลองต้องลองแล้วหนึ่ง
อืมฉันชอบอันนี้ อันนี้อร่อย อร่อยขึ้นอ่ะ
สะดุ้งจริงก็คือสะดุ้งไม่สะดุ้งน้ำหมดแก้วละทุกคนน้ำหมดแก้วก็คือย้ายหายใจ
ไม่เผ็ด
เห็น ข้าวเหนียวคือต้องตาม
เอ้ยสำหรับ ใครที่ไม่กินเผ็ดนะ บอกเขาได้นะว่าไม่เผ็ดค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้เขาก็จะตำแบบว่าจี๊ดจ๊าดอะตำสะดุ้งอะ
แต่ถ้าสำหรับสายที่แบบ
เออ
กินเผ็ดแน่นอน
อืม
ก็คือแบบว่าฉันจะต้องแบบกินเผ็ดสะดุ้งแบบสั้นๆถึงจะกินแล้วตื่นเลยอ่ะ
อืม
ก็คือ ต้องร้านนี้
เออ
นี่จ้า อันนี้อะไรครับเนี่ย
ตำกัน
ตังกระเฉดกุ้งสดมีความแบบอันนี้เป็นปูดำเหรอ
ปูจืดค่ะ
ปูจืดใช่ไหมมาคู่กับนี่เลยจ้ะก็คือขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือหมี่ลวกนั่นเอง
อืม
ปัง
มีลวกที่ดีต้องมีกระเทียมเจียว
ที่สุดและกระเทียมเจียวจะต้องไม่กระเทียมเจียวหลายน้ำมันเคยเห็นกระเทียมเจียวหลายน้ำมันไหม
เออ สีก็จะเป็นค้ำๆสีน้ำตาลไม่ไหม้อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆกรอบ
ใช่ ก็คือต้องเอาเลยหมี่กระเฉดนี่คือกิน
ๆเหลือ
หมี่กับกระเฉดเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบคู่กันมาก
เหลือกระเทียมไว้ให้ด้วย
จ้า นี่ แล้วคือแบบว่าก็ต้องเอาแบบว่ากระเฉดใส่เข้าไปหนึ่ง
จ้ะ เดี๋ยวนะ
นี่กระเฉดวางจ้ะ แล้วก็กุ้ง เนาะ นี่ โอ้ว้าว
ตำสะดุ้ง
แต่ดุ้งจริงอะไรจริง อ่ะ นี่ดู
นี่นะจ๊ะอ่ะ
เป็นไง เผ็ด <laughs>
โอ
ก็คือเผ็ดอ่ะก็ต้องตัด
้
ด้วยของทอด ถ้าเผ็ดก็ต้องตัดด้วยของทอดนี่นะครับคือเอ็นข้อไก่ทอด อ่ะ ป้อนอย่างกับเมียอ่ะหนึ่ง เป็นไงหายเผ็ดปะ
ก็หายเผ็ด
หุยทุกคนเนี้ยคือเอ็นข้อไก่และหลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะว่า เอ็นไก่ทอดเป็นยังไงนี่มันเป็นอย่างนี้นะมันจะมีความแบบกรึบกรึบหนึบหนึบ
ใช่ กรุบกรุบหนึบ
คือ เวลามันชุบแป้งทอดอะ แล้วก็กินคู่กับนี่ ซอสพริกศรีราชา ที่สุด
คอหมูย่างจ้ะนี่จ้ะ อีกทีนึงจ้ะ
นี่ จิ้มละหนึ่ง
จิ้มน้ำจิ้ม จึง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 
ที่สุด มีความจุยซี่
อืม
จุยซี่ไม่ไหวก็คือต้องตาม
อืม
ว้าว สะดุ้งมากมาร้านนี้อะไรก็ยังไม่ตายเลยเอ่ย
น้ำจิ้ม หอมมะขามเปียก
นอก
อืม หอมข้าวคั่วหอมมะขามเปียก
อย่าให้พูด
อ่ะงั้นเงียบไว้
อย่าให้พูดเลย <laughs> แต่ก็ต้องพูด
อ่ะ
ดูจ้ะปีกไก่ทอดร้านนี้นะ เขาเอาส่วนบริเวณส่วนบนของปีกมาทอด
อ่า
ถ้าเป็นบางร้านคือว่าจะมีหางตะงอยมาด้วยบางคนไม่กิน
ไอโอมไม่กิน ไอโอมไม่กินเวลากินก็คือฉันต้องไปห่างกับมันครึ่งหนึ่งก็คือมันกินในส่วนนี้ส่วนหางฉันกินส่วน
ใช่ ถ้าพี่อมมาก็คือฉันร้องกรี๊ดเลย
สิ่งที่ฉันต้องการอะไรประมาณนี้
คือสิ่งที่ฉันต้องการ คือหนังอะมีความนุ่ม แล้วกรอบนิด
อ่ะ
ๆเค็มหน่อยๆ
เค็มจากอะไรจากมือเรา
เค็มแบบเหมือนกับมันน่ามีเกลือนิดนึงแต่ไม่เรียกเค็มแบบโรคไตอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือแบบว่าอิ่มมากอยากจะรู้เหลือเกินว่าราคาของทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเท่าไหร่
ฉันให้เธอทายว่าทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่จากที่เธอเคยกินจากร้านอื่นๆมา
ให้คิดใช่ไหม
เออ
2,000 เยอะมากกี่เมนู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง
อ่ะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปถามราคาน้องคะเดี๋ยวเรียกเช็คบิลหน่อย
สามารถมาเช็คบิลที่นี่ได้เลยค่ะ
โห คือร้านนะครับนอกจากจะมีบริการที่แบบว่าดีแล้วนะครับยังมีระบบดิจิตอลนะครับในการที่แบบว่าให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเช็คราคาได้แบบ real time ไม่มีคิดเงินผิดแน่นอนดูจ้ะทั้งหมดเท่าไหร่พี่ลุ้นมากลุ้นมากจริง
1,050 บาทค่ะ
ๆแม่เจ้าถูกมาก
ก็ฉันบอกแล้ว
มาก โต๊ะนั่นก็คือกินได้แบบทั้งบ้าน
อย่าเรียกว่าทั้งบ้านเรียกว่าทั้งหมู่บ้าน
ทั้งบ้านก็คือเยอะมากจริงๆทีนี้อยากจะรู้ว่าแบบว่าแม่ค้าร้านเนี่ย จะแซ่บขนาดไหนแล้วแม่ค้าร้านเนี่ยทำไมถึงเปิดร้านนี้ขึ้นมาแล้วมอบความปังให้กับเราได้มากมายขนาดนี้
มอบความสะดุ้ง
แม่ค้าอยู่ไหนครับ
อ๋อ อยู่ด้านในค่ะ
นู่นเลยจ้ะแม่ค้ากำลังตำอยู่ด้านในเลยจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปหาแม่ค้ากันดีกว่าไปแม่ค้านะครับก็คือกำลังตำอยู่เรียกไปนั่งคุยที่โต๊ะไม่ได้นะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากจริงๆและถ้าคลิปนี้ออกไปก็คือ ต้องแบบเพิ่มโต๊ะก็คือจะไม่มีที่นั่งเป็นยังไงครับเนี่ยทำไมแบบถึงเปิดร้านนี้ขึ้นมา
ไม่มีที่นั่งอีกแล้วจ้ะ
อ๋อ ก็พอดีเห็นน้องๆเขาเปิดก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า อ่า
ก็เห็นเขาประสบความสำเร็จกันเยอะ
เออ
ก็เลยเออรายได้มันดีเนาะ คือพี่ก็เคยเปิดร้านอาหารมาแล้วอ่ะสองร้าน
อืม
หรอเป็นร้านอะไร
เป็นร้านกลางคืนเล่นดนตรีอะค่ะที่สระแก้วในตัวเมือง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
แล้วเป็นยังไง
มันไม่ประสบความสำเร็จก็คือมันเจ๊งอ่ะ
มันเจ๊ง
มันเจ๊งมันเจ๊ง
ทั้งสองร้านเลย
ใช่อ่าร้านแรกไม่เจ๊งค่ะร้านที่สองมาเจ๊งมันหมดไปเยอะหมดตัวค่ะเหมือนคนล้ม
เออ
หมดตัว
ละลายอ่ะ
ล้มละลาย
ล้มละลายเลย
ใช่เหมือนคนล้มละลายก็ล้มอะนะคะ
ขายบ้านขายรถด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
ขายหมดทุกอย่าง
หูถือว่าแบบ ประสบความสำเร็จ
ล้ม
ทุกอย่าง
มาก
ล้มแล้วลุกขึ้นมายืน
จนแบบ
ล้มแต่ยังสู้ยังลุก
โอ
คือจน้แบบว่าเออเห็นอาชีพส้มตำแบบมันโอเคเนาะ พี่ก็เลยอยากทำเออโอเคเรายืนขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ขอแอบ กระซิบถามนิดนึง
ว่า
กำไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็มา วันหนึ่งก็มันไม่แน่นอนนะก็แล้วแต่หลักหมื่นขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณเกือบ400,000
โอ้แม่
หอมด้วยหนู
ขายส้มตำ400,000เด้อ
แต่ก็ต้องหักนู่นนี่นั่นเพราะมันเยอะไง
อ๋อ
พี่รับคนเสริมเพิ่มไหม
<laughs> รับไหมรับพนักงานเพิ่มหรือเปล่า
ปกติพนักงานเยอะกว่านี้นะ
อ๋อ
อืม
มันมาเจอวิกฤตโควิดไง
แล้วเป็นยังไงครับหลังจากเจอวิกฤตโควิด
พี่ก็ยังเปิดอยู่นะก็ยังประคองร้านได้อยู่
อืม เออ
เปิดตลอดไม่
รายได้หายไปเยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะ
อืม
ก็เกือบครึ่งต่อครึ่งอะแหละแต่ก็ยังฟื้นขึ้นมาได้เหมือนเดิม
ถือว่าพี่แอ๋วเป็นคนที่สู้มาก
ใช่
ทุกคนบทเรียนของการที่เราล้มและเรารู้จักที่จะลุกขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เห็นผลสำเร็จวันนี้จากขาดทุน
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยแม้กระทั่งบ้านก็ไม่เหลือ
หมดเป็นล้านนะคะ
เป็นคนล้มละลาย
เป็นคนล้มละลายแต่วันนี้
เราก็ต้องสู้เนาะ
เป็นบุคคลที่แบบสู้และจนประสบความสำเร็จมีรายได้เกือบเดือนละ 400,000 บาทจากการขายส้มตำ ที่สุด อยากจะให้แบบพูดอะไรหน่อยกับคนที่แบบว่ารู้สึกว่าฉันท้อแท้มากเลยเพราะว่าโควิดนะครับมันทำให้คนเนี่ยฆ่าตัวตายทำให้คนแบบคิดว่าตัวเองแบบไม่มีหนทางสู้หนทางไปแล้วพี่แอลอยากมีอะไรจะบอกท่านผู้ชม
ก็คือถ้าเรา มีความพยายามและไม่ท้ออะค่ะ
อืม
ถึงเราจะล้มกี่ครั้งเราก็ลุกขึ้นได้ถ้าเราขยันแล้วก็ คิดจะทำมันขึ้นมาทำเลยไม่ต้องรอคือต้องทำอะค่ะ
อ่า ก็คือคิดแล้วก็ลงมือทำถ้ามัวแต่คิดไม่ลงมือทำมันไม่เกิด
ใช่ พี่เนี่ยคิดแค่วันเดียวอะพี่ก็ทำเลยได้พี่จะเป็นประมาณนี้เลยอะค่ะ
อืม
เห็นไหมทุกคน
คิดปุ๊บทำปั๊บ
ไม่ต้องรอทุกสิ่งทุกอย่างอะความสำเร็จไม่ได้รอใคร
ถึงแม้ว่าข้างหน้ามันจะ อาจจะไม่ได้สวยงามหรือว่า อาจจะสวยงามก็ได้เรา คือเราลงทุนไปก่อนแหละเราอยากทำเราทำไปเลย
อ่า
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง่พี่ตูนบอกไว้ไม่ใช่สีบิ๊กแอด
นี่แหละ ใช ใช่มันทุกอย่างมันเสี่ยงหมดอะ
<laughs> อยากให้แม่ค้าฝากร้านหน่อยครับ
สองฝั่งซ้ายทางไปโรงเกลือค่ะ จะอยู่ติดกับร้าน ก๋วยเตี๋ยวตู้หายเก่าอะค่ะโทรมาได้ที่เบอร์ 0985533618 นะคะ
และมีเรื่องกระซิบมาบอกนะครับแม่ค้าบอกว่าถ้าสมมตินะใครที่ดูคลิปนี้รายการกินกับเต๋านะครับแค่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไหนถูกใจ10ท่านแรกรับรางวัลฟรีที่ร้านไปเลยเป็นอะไรครับ
เป็นเอ็นไก่ทอดแล้วก็เครื่องดื่มก็คือพวกน้ำอะค่ะน้ำเปล่ากับน้ำแข็งฟรีอะค่ะ
ให้ฟรีไปเลย10รางวัล
ค่ะ
เอ็นไก่ทอดมูลค่า
80 บาท
80 บาทนะครับน้ำอีกก็คือรวมแบบมูลค่าทั้งหมด10รางวัลก็พันกว่าเลยมอบให้กับแฟนรายการกินกับเต๋านะครับผมแล้ววันนี้นะครับรายการกินกับเต๋านะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับผมแล้วก็ถ้ามีร้านไหนนะครับอยากจะแนะนำให้เต๋าได้ไปนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์และ inbox เข้ามาได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเต๋าพี่อุ้ยนะครับแล้วก็พี่แอ๋วนะครับเจ้าของร้านอรัญตำสะดุ้งที่บอกว่าแซ่บมากจริงๆนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปครับ
บ๊ายบาย
สะดุ้งสะดุ้ง